Love and care ด้วยรักและห่วงใย ด้วยรักและห่วงใย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันนะคะวันพฤหัส 9:30 ถึง 10 โมงด้วยความรักและความห่วงใย คุณผู้ชมคะต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีขึ้นอยู่กับบทบาทของผู้หญิงเรานี่แหละค่ะบทบาทของผู้หญิงที่เป็นภรรยาบทบาทของผู้หญิงที่เป็นแม่นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราห่วงใยผู้หญิงนะคะเราจะมีเรื่องราวของการดูแลไม่ให้ผู้หญิงเราเป็นมะเร็งปากมดลูกเขาบอกว่าวันนี้ผู้หญิงเลือกได้แล้วนะคะที่จะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกและนี่ก็มีเรื่องราวจากอาจารย์สุภัตราสุภาพนะคะเป็นข้อคิดดีๆที่จะมาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายตอนนี้เราไปดูแลสุขภาพด้วยกันก่อนที่มุมสุขภาพของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะ
แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะช่วงของ Care Corner ที่มุมสุขภาพของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทวันนี้นะคะหนุ่ยจะเรียนคุณผู้ชมว่าผู้หญิงเราเลือกที่จะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะคะแต่ก็ต้องมีวิธีการซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์จันยางดีกุลนะคะคุณหมอเป็นพยาธิแพทย์ผู้ที่มีประสบการณ์ในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและ ตรวจเชื้อไวรัส HPV ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะแพทย์หญิงเขมวรรณ พงษานนท์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งนรีเวชทั้งสองท่านมีความรู้แน่นๆมาฝากเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกันท่านไหนจะให้โอกาสเราในการเลือกได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนดีคะ
อ๋อ ก็ถ้าจะเลือกที่จะป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งปากมดลูกก็ตอนนี้ก็มีวิธีการป้องกันอยู่ประมาณ2ระดับนะคะ
ค่ะ
ก็ระดับแรกตั้งแต่ระดับปฐมภูมิก็คือตั้งแต่คือเรารู้มาอยู่แล้วว่าตอนนี้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ HPV
ค่ะ
เกือบ 100% นะคะ เพราะฉะนั้น ปฐมภูมิก็คือป้องกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีการติดเชื้อ
อา
HPV ก็เลยมีการสร้างวัคซีนขึ้นมาเพื่อฉีดก่อนที่คนไข้จะมีการติดเชื้อให้มีการสร้างภูมิคุ้มกันพอติดเชื้อปุ๊บร่างกายก็มีการสร้างภูมิคุ้มกันและทำลายได้แต่ว่าในกรณีที่คนที่เคยมีการติดเชื้อมาก่อนแล้วในบางครั้งเขาอาจจะมีภูมิคุ้มกันระดับต่ำๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประโยชน์อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน
คุณหมอคะหนูจะย้อนไปดูนิดหนึ่งว่าในการตรวจคัดกรองเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของ HPV เราตรวจอย่างไร
อ๋ออันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณหมอเขมวรรณว่าตรวจมาครั้งเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตรวจได้2แบบก็คือ 1เราตรวจหาความผิดปกติที่เกิดขึ้นแล้วนะครับของเซลล์เยื่อบุผิว
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็เอา เซลล์ที่มีอยู่นะครับที่เหลืออยู่เนี่ยมาตรวจหาเชื้อไวรัส HPV ได้ครับอันนี้ง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นการตรวจเพียงแค่ครั้งเดียวโดยคุณหมอเขมวรรณจะสามารถที่จะตอบคำถามได้ถึง2คำถาม1 คือคำถามว่าคุณมีความผิดปกติของเซลล์เยื่อบุผิวปากมดลูกหรือยัง2คุณมี
อ๋อ อ๋อค่ะ
HPV
หรือไม่
อยู่ ที่บริเวณปากมดลูกของคุณหรือไม่
อ๋อคุณหมอคะ ทีนี้เวลาที่เราจะ
มาตรวจ
ตรวจนะคะผู้หญิงมักจะอายอันนี้เราก็พูดเรื่องไม่อายกันไปแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยการเตรียมตัวมีไหมคะควรจะทำช่วงไหนหรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงช่วงไหน
ก็โดยทั่วไปก็ติดอยู่ในช่วงที่ไม่มีประจำเดือนนะคะแล้วก็ถ้าสมมติจะมาทำก็ถ้าไงงดการส่วนล้างหรือว่ามีเพศสัมพันธ์ประมาณ2วัน
เทรนด์เป็นยังไงคะเรื่องของมะเร็งปากมดลูกณปัจจุบันของผู้หญิงไทยเรา
คือเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากเลยนะครับเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มองปัญหามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นปัญหาอันดับต้นๆของประชากรหญิงทั่วโลกนักวิทยาศาสตร์นะครับพยายามที่จะหาชุดตรวจนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
เข้าถึงนะครับเข้าถึงประชาชนได้อย่างแพร่หลายผมพูดได้เลยว่าในระยะเวลาไม่เกินจากนี้ไปไม่น่าจะเกิน3ปี5ปีเนี่ยเราจะสามารถที่จะมีชุดตรวจซึ่งผู้หญิงสามารถตรวจได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
อ๋อค่ะ
อันนี้แหละครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
คุณหมอเขมวรรณคะเรียนถามนิดนึงสิคะจำได้คุณหมอไพโรจน์เคยบอกว่าเชื้อ HPV เนี่ยเข้าร่างกายง่ายมากเลย การที่เราไปใช้ผ้าเช็ดตัวอุปกรณ์อะไรต่างๆตามโรงแรม
โดยทั่วไปการติดเชื้อ HPV มันติดต่อจากการสัมผัสนะคะ
ค่ะ
ถ้าอุปกรณ์อะไรต่างๆมีเชื้อ HPV แล้วเราไปสัมผัสก็อาจจะโดนได้ แต่ในกรณีนี้ ในกรณีที่เป็นต่อมะเร็งปากมดลูก เพราะฉะนั้นก็ต้อง specific ตรงบริเวณปากมดลูก อะไรถึงจะ พาเชื้อเข้าไป ให้โดนบริเวณปากมดลูก
อ๋อ
ให้สัมผัสบริเวณปากมดลูก ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็คิดถึงเรื่องของโรคเพศสัมพันธ์มากกว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะไม่ใช่ว่าแบบจะติดกันง่ายขนาดนั้นนะคะไม่ใช่ว่าแค่สัมผัสกับผ้าขนหนู
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอามือเราเข้าไปสัมผัส
อ๋อค่ะนะคะขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ไพโรจน์จันยางดีกุลค่ะพยาธิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีประสบการณ์ในการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและตรวจเชื้อไวรัส
ถูกไหมคะ ค่ะ
HPV นะคะขอบคุณแพทย์หญิงเขมวรรณพงศานนท์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งนรีเวชนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้แล้วก็สามารถที่จะมาเข้าฟังให้ละเอียดมากขึ้นในงานสัมมนาผู้หญิงเราเลือกที่จะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะคะในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 027118181 เป็นที่สำหรับสำรองที่นั่งฟรีนะคะเป็นงานสัมมนาฟรีค่ะเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าอีกไม่นานเราจะสามารถมีเครื่องตรวจเชื้อ HPV ได้ด้วยตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่มีข่าวดีนั้นหนุ่ยจะนำมาเรียนคุณผู้ชมนะคะตอนนี้เราจะไปพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าดูนะคะว่าเส้นทางการเดินทางต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรกับสายด่วนกรมทางหลวง 1586 ค่ะ
And care ด้วยรักและห่วงใย